ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 19 ข้อ 17 ได้กล่าวไว้ว่าบุคคลที่เอ็นดูคนยากจนก็ให้พระเจ้าทรงยืมและพระองค์จะทรงตอบแทนการกระทำของเขา ในพระธรรมนี้ก็ให้เรานั้นเอ็นดูคนยากคนจนผู้ที่เอ็นดูคนยากคนจนช่วยเหลือคนยากคนจนนั้นก็เหมือนดังให้พระเจ้าทรงยืมพระเจ้าทรงตอบแทนการกระทำของเขาในความเมตตาการช่วยเหลือคนก็อย่าหวังสิ่งตอบแทนใดๆก็อย่าหวังสิ่งตอบแทนใดๆก็จะได้รับพระพรจากพระเจ้าแต่ว่าการช่วยเหลือคนเพื่อหวังผลประโยชน์ต่างๆเพื่อหวังผลประโยชน์ต่างๆก็จะไม่ได้รับพระพรจากพระองค์เพราะท่านได้แล้วในโลกนี้ขอให้ท่านมีใจเมตตาใจเอ็นดูสงสารคนยากจนเหมือนดังพระเจ้าบนสวรรค์และท่านก็จะเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ พระธรรมไบเบิลแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 55 ข้อที่ 17 ได้กล่าวไว้ว่า ทั้งเวลาเช้าเวลาเย็นเวลาเที่ยงข้าพเจ้าร้องทุกข์และคร่ำครวญและพระองค์ทรงฟังเสียงของข้าพเจ้า นี่ก็เป็นคำอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิดซึ่งอธิษฐานทั้งตอนเช้าตอนเย็นตอนเที่ยงนมัสการพระเจ้าอธิษฐานคร่ำครวญกับพระองค์ร้องทุกข์ต่างๆกับพระเจ้าและพระเจ้าทรงฟังและตอบคำอธิษฐานของพระองค์ ขอให้ท่านที่จะคร่ำครวญติดสนิทกับพระองค์เช้าเที่ยงเย็นกับพระองค์อยู่เสมอ อ่านพระธรรมนมัสการและอธิษฐานกับพระองค์ทุกวันเพื่อว่าคำตอบของพระเจ้าจะมาสู่ชีวิตของท่านเพื่อท่านยินดีในพระพรของพระองค์เมื่อท่านรับใช้ด้วยความสัตย์ซื่อความชอบธรรมและความเสียสละแม้มนุษย์ไม่เห็นแต่พระเจ้าก็เห็นทุกสิ่งที่ท่านทำ พระธรรมไบเบิลแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 55 ข้อ 22 ได้กล่าวไว้ว่า จงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้าและพระองค์จะทรงค้ำจุนท่านพระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย ให้ท่านมอบภาระทั้งหมดในชีวิตของท่านไว้กับพระเจ้า อย่าคิดมาก อย่ากังวลสิ่งใด แต่มอบภาระของท่านทั้งหมดในชีวิตในการงานในอาชีพในการเรียนต่างๆไว้กับพระเจ้า และพระเจ้าจะทรงค้ำจุนช่วยเหลือท่านพึ่งพระองค์เข้าหาพระองค์อธิษฐานทุกวันอย่างมีวินัยคร่ำครวญกับพระเจ้าให้พระเจ้ามาเป็นหนึ่งเพราะพระเจ้านั้นไม่ยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนหรือล้มเหลวในคำอธิษฐานของเขา พระเจ้าทรงโปรดปรานคนชอบธรรมคนที่สัตย์ซื่อต่อพระองค์และติดสนิทกับพระองค์ทุกวันเขาจะได้รับคำตอบจากพระองค์แน่นอนเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่เหนือทุกปัญหาขอให้ท่านเชื่อวางใจในพระองค์ พระธรรมแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้อยู่ในพระธรรมแมทธิวบท 15 ข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 19 ได้กล่าวไว้ว่าแต่สิ่งที่ออกมาจากปากก็ออกมาจากใจสิ่งนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทินความคิดชั่วร้ายการฆ่าคนการเป็นชู้การล่วงประเวณีการลักขโมยการเป็นพยานเท็จการใส่ร้ายก็ล้วนออกมาจากใจนี่เป็นคำสอนของพระเยซู บอกว่าสิ่งที่ออกมาจากปากนั้นออกมาจากจิตใจของเรานั่นแหละเป็นบาปที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทินไม่ได้รับพระพรจากพระเจ้าและมีบาปถ้าไม่กลับใจใหม่จากการทำชั่วเหล่านี้ก็ทำให้ถูกพิพากษาได้ในวันพิพากษาของพระเจ้าและตกนรกบึงไฟกับมารซาตานได้ดังนั้นให้หลีกเลี่ยงจากความคิดที่ไม่ดีต่างคิดในแง่ดีก็เป็นพระพรสามารถใช้ความเชื่อได้คิดในแง่ร้ายก็ไม่เป็นพระพรในชีวิตของตนเอง พระธรรมแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 16 ข้อที่ 23 ได้กล่าวไว้ว่าพระองค์จึงหันพระพักตร์มาตรัสกับเปโตรว่าจงไปให้พ้นเจ้าซาตานเจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเราพระเจ้าไม่ได้คิดอย่างพระเจ้าแต่เจ้าคิดอย่างมนุษย์นี่ก็เป็นคำกล่าวของพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งหันมาหาเปโตรพระเยซูคริสต์เจ้าก็ไล่ซาตานซึ่งสิงอยู่ในความคิดของเปโตรเพราะว่าซาตานสิงความคิดให้เปโตรนั้นกล่าวขัดขวางไม่ให้พระเยซูคริสต์เจ้านั้นขึ้นไปตรึงกางเขนเพื่อไถ่บาปซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าต้องขึ้นไปตรึงกางเขนเพื่อไถ่บาปและทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาเพื่อให้งานของพระบิดานั้นสำเร็จขอให้เราคิดแบบพระเจ้าอย่าคิดแบบมนุษย์ถ้าคิดแบบมนุษย์ก็ทำให้แผนงานพระเจ้าล้มเหลวแต่คิดแบบพระเจ้าก็ทำให้แผนงานของพระเจ้าสำเร็จ พระธรรมแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้อยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อ5ถึงข้อ7ได้กล่าวไว้ว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่นอย่าคิดว่าตนฉลาดแต่จงยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้ายสุภาษิตของกษัตริย์โซโลมอนก็ได้กล่าวไว้ให้เราเชื่อวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเราในปัญหาต่างๆมอบปัญหาต่างๆไว้กับพระเจ้าอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองและยอมรับรู้ในวิถีทางของพระองค์ในทุกทางเพราะพระเจ้าจะทรงนำให้ราบรื่นและอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดแต่จงยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้ายต่างๆทำแต่ความดีถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระองค์จะทรงนำให้วิถีของเรานั้นราบรื่นด้วยการพึ่งพาพระองค์และยอมรับพระองค์ในทุกทางของเรา พระธรรมไบเบิลแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้อยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 40 ข้อที่ 31 ได้กล่าวไว้ว่าแต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะทรงเสริมเรี่ยวแรงใหม่เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อยเขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ก็ได้กล่าวถึงผู้ที่รอคอยพระเจ้าความหวังของเขาอยู่ที่พระเจ้าในความเชื่อวางใจในพระองค์อยู่ทุกวันเขาเป็นผู้ที่สัตย์ซื่อและชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์ในการรับใช้พระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ให้กับเขาให้กำลังเขาในการรับใช้เหมือนดังนกอินทรีเขาจะวิ่งและเดินและไม่เหน็ดเหนื่อยและรับใช้ด้วยความเข้มแข็งด้วยฤทธิ์เดชด้วยการเจิมด้วยไฟของพระองค์อยู่เสมอในทุกวันเวลาจนกว่างานพระองค์จะสำเร็จและเป็นผู้ที่ทำสงครามฝ่ายวิญญาณมีชัยชนะและเชื่อวางใจในความยิ่งใหญ่ของพระองค์อยู่ทุกวัน พระธรรมไบเบิลแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้อยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 6 ข้อที่ 16 ถึงข้อที่ 19 ได้กล่าวไว้ว่ามี 6 สิ่งซึ่งพระเจ้าทรงเกลียดมี 7 ซึ่งเป็นที่น่าเกลียดน่าชังสำหรับพระองค์ 1. ตาของเขานั้นเป็นตาแห่งความยโสเย่อหยิ่งพยอง 2. ลิ้นของเขานั้นเป็นผู้ที่พูดมุสา 3. มือเขาทำให้โลหิตไหลผิดตก 4. จิตใจของเขาก็คิดแผนงานโหดร้ายต่อผู้อื่น 5. เท้าเขาก็รีบวิ่งไปสู่ความชั่วต่างๆ 6. ปากของเขานั้นเป็นปากที่มุสาและใส่ความเท็จให้กับผู้อื่น 7. เป็นผู้ที่หว่านความแตกร้าวท่ามกลางพวกพี่น้อง ซึ่ง7สิ่งนี้เป็นที่เกลียดชังของพระเจ้าอย่างมาก ผู้ที่ทำสิ่งนี้ไม่ได้เข้าสวรรค์และเป็นผู้ที่ได้รับคำแช่งสาปของพระเจ้าและพระเจ้าจะลงโทษเขาในวันพิพากษาของพระองค์ในบึงไฟนรกกับมารซาตานได้ พระธรรมไบเบิลแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 147 ข้อที่ 11 ได้กล่าวไว้ว่าแต่พระเจ้าทรงปรีดีในคนที่ยำเกรงพระองค์และในคนที่ความหวังของเขาอยู่ในความรักมั่นคงของพระองค์ พระเจ้านั้นทรงยินดีกับคนที่ยำเกรงและเชื่อฟังพระองค์และอวยพรแก่เขาในฝ่ายวิญญาณและฝ่ายโลกและผู้นั้นมีความเชื่อและวางใจในพระองค์อยู่เสมอเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่เสมอและเขามีความหวังอยู่ในความรักมั่นคงของพระองค์เชื่อในความรักมั่นคงของพระเจ้าอยู่ทุกวันเวลาและไม่ทำบาปให้พระเจ้าทรงเสียพระทัยและมีความเชื่อวางใจในพระองค์ทุกวันทุกเวลาเข้าสนิทเฝ้าเดี่ยวกับพระองค์ทุกวันเขาจึงเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดปรานเป็นผู้ที่ยำเกรงพระองค์อยู่เสมอและเป็นผู้ที่ได้รับพระพรจากพระองค์ตลอดไป พระธรรมไบเบิลแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้ อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่107ข้อ19ได้กล่าวไว้ว่าและในความยากลำบากของเขาเมื่อเขาร้องทูลพระเจ้าพระองค์ทรงให้เขารอดจากความทุกข์ใจของเขาเมื่อกษัตริย์ดาวิดอยู่ในความยากลำบากเมื่อเขาร้องทูลอธิษฐานต่อพระเจ้าในทุกหนทุกแห่งพระเจ้าก็ทรงฟังและตอบคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมผู้ที่ดำเนินตามความสัตย์ซื่อในความสัตย์ซื่อของพระองค์อยู่เสมอพระเจ้าและช่วยผู้ที่รักพระองค์สัตย์ซื่อและชอบธรรมนั้นพ้นจากความทุกข์ยากลำบากและเข้าสู่ความรอดของพระองค์รอดจากความทุกข์ยากลำบากรอดจากความทุกข์ใจให้มาอยู่ในความชื่นชมยินดีในพระพรของพระองค์ได้ด้วยความรักการช่วยกู้ของพระองค์ที่ทรงยิ่งใหญ่ในแผ่นดินโลกนี้ พระธรรมไบเบิลแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้อยู่ในพระธรรมโรมบทที่8ข้อ28ได้กล่าวไว้ว่า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ นี่ก็เป็นจดหมายของอาจารย์เปาโลถึงพี่น้องคริสเตียนที่กรุงโรมได้หนุนใจว่าพระเจ้านั้นช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคนที่สัตย์ซื่อต่อพระองค์คนที่ถวายชีวิตให้แก่พระองค์และคนที่เข้าสนิทสนมกับพระองค์ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าให้สำเร็จตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ซึ่งคนเหล่านี้เป็นผู้ที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าทำให้แผนงานของพระองค์สำเร็จและคนเหล่านี้มีชัยชนะในวันพิพากษาและได้รับบำเหน็จของพระองค์ในโลกหน้าในอนาคต พระธรรมไบเบิลแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้ อยู่ในพระธรรมแมทธิวบทที่ 25 ข้อ 21 ได้กล่าวไว้ว่า นายจึงตอบว่าดีแล้ว เจ้าเป็นทาสดีและสัตย์ซื่อ เจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมาก เจ้าจงปรีดีร่วมสุขกับนายของเจ้าเถิด นี่ก็เป็นคำสอนของพระเยซู นายนั้นคือพระเจ้า ทาสก็คือคริสเตียน ผู้เชื่อสาวกของพระองค์ให้เป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อต่อเจ้านาย สัตย์ซื่อในเงินของพระเจ้า ใช้เงินของพระเจ้าในทางที่ถูกต้อง สัตย์ซื่อในการรับใช้ และสัตย์ซื่อในสิ่งที่เล็กน้อยที่พระเจ้ามอบให้ดูแล เมื่อดูแลสิ่งเล็กน้อยให้ดีแล้ว พระเจ้าจะทรงตั้งให้ดูแลทรัพย์สินสิ่งของของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และมากได้ และเปรมปรีร่วมสุขกับพระเจ้าในพระพรของพระองค์ได้ตลอดไป และมีชัยชนะในวันพิพากษาของพระองค์ พระธรรมแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้อยู่ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 10 ข้อที่ 12 ได้กล่าวไว้ว่า ถ้อยคำจากปากของผู้มีสติปัญญาก็มีคุณ แต่ริมฝีปากของคนเขลาจะเผาผลาญตัวเองเสีย ปัญญาจารย์คือกษัตริย์ซาโลมอน เป็นกษัตริย์ผู้ที่มีสติปัญญามากที่สุดคนหนึ่งในโลกนี้ ก็ได้กล่าวว่าถ้อยคำจากปากของผู้ที่มีสติปัญญานั้นก็มีคุณ ผู้เชื่อในพระองค์นั้นก็ควรจะมีปากที่มีคุณ ปากแห่งการหนุนใจ ปากแห่งการเสริมสร้าง ปากแห่งการช่วยเหลือผู้คนให้ได้รับกำลังใจการชูใจอยู่เสมอไม่ใช่ปากการทำลาย เหมือนดังปากมาร เหมือนดังปากแห่งความชั่วต่างๆ ซึ่งไม่เป็นพระพร และไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปากแห่งการทำลายนั้นก็จะฆ่าตัวเอง และทำลายพระพรของตัวเอง และเผาผลาญตัวเองเข้าสู่บึงไฟนรกวันพิพากษาได้ พระธรรมแห่งการหนุนใจสั้น วันนี้อยู่ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 7 ข้อที่ 9 ได้กล่าวไว้ว่า อย่าให้ใจของเจ้าโกรธเร็วเพราะความโกรธมีประจำอยู่ในทรวงอกของคนเขลา ปัญญาจารย์ก็คือกษัตริย์ซาโลมอน ซึ่งเขียนพระธรรมปัญญาจารย์ เป็นกษัตริย์ผู้ที่มีสติปัญญามากคนหนึ่งในโลกนี้ ได้กล่าวไว้ อย่าให้ใจของเรานั้นโกรธเร็ว ผู้ที่ระงับความโกรธได้ก็ระงับความผิดใหญ่หลวงได้ ผู้ที่สงบได้ก็เป็นผู้ที่ไม่วุ่นวายในชีวิตในจิตใจของเขา มีความสงบ รู้จักปล่อยวาง รู้จักปลงโลก เพราะว่าความโกรธนั้นอยู่ในทรวงอกของคนเขลา คนโง่เขลานั้นจะมีความโกรธอยู่เสมอและอาจจะทำลายสภาพของจิตใจของตัวเองได้เช่นกัน ดังนั้นอย่าโกรธเร็วและเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวันเพื่อให้ใจสงบไม่โกรธเร็ว พระธรรมแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 34 ได้กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว นี่เป็นคำสอนของพระเยซูคริสต์เจ้าให้เราเชื่อวางใจในพระองค์ไม่กังวลกระวายถึงวันนี้หรือพรุ่งนี้อย่าให้ปัญหาอยู่เหนือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและให้พระเจ้าอยู่เหนือความยิ่งใหญ่เหนือปัญหาทุกปัญหาในโลกนี้และไม่ให้เรากังวลกระวายถึงวันพรุ่งนี้เรื่องอาหารการกินเรื่องความเป็นอยู่เรื่องเงินทองเพราะว่าถ้าเรากังวลกระวายก็จะมีความทุกข์หนักแต่ให้เชื่อวางใจในพระเจ้าเท่านั้นเพื่อพระเจ้าจะได้ทรงนำให้สำเร็จโดยการพึ่งพาพระองค์จะทำให้มีชัยชนะเหนือทุกปัญหาได้ พระธรรมไบเบิลแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้อยู่ในพระธรรม1ทิโมธีบทที่6ข้อที่10ได้กล่าวไว้ว่า ด้วยว่าการรักเงินทองนั้นเป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งมวลและเพราะความโลภนี่แหละจึงทำให้บางคนห่างไกลจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์นี่ก็เป็นจดหมายของอาจารย์เปาโลถึงทิโมธีซึ่งเป็นน้องเรียงของเขาและได้สอนทิโมธีว่าไม่ให้รักเงินทองสิ่งของในโลกนี้เพราะว่าการรักเงินทองนั้นเป็นรากแห่งความชั่วทั้งมวลที่จะเกิดขึ้นได้ในชีวิตของเราและทำให้เราโลภเงินทองได้และตกหลุมพรางของมารซาตานได้เช่นกันจึงทำให้ความเชื่อบางคนนั้นตกลงไปห่างไกลจากความเชื่อในพระเจ้าและสุดท้ายก็ตรอมตรมด้วยความทุกข์เพราะรักเงินทองสิ่งของในโลกนี้ไม่มีความสุขแต่ผู้ที่สนิทสนมกับพระเจ้าก็มีชัยชนะ พระธรรมไบเบิลแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้ อยู่ในพระธรรมแมทธิวบทที่5ข้อที่48ได้กล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเป็นคนดีรอบคอบเหมือนอย่างพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์เป็นผู้ดีรอบคอบ นี่เป็นคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าให้เราเป็นคนดีและรอบคอบในทุกสิ่งที่เราทำอย่าประมาทอย่าดำเนินชีวิตด้วยความประมาทเพราะจะตกหลุมบ่วงของมารซาตานและหลงไปตามกิเลสตัณหาของโลกได้แต่เป็นคนดีรอบคอบเหมือนดังพระบิดาผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ดีรอบคอบในทุกสิ่งเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาตามมาภายหลังและเป็นผู้ที่รับพระพรและชื่นชมยินดีในพระพรของพระองค์ได้ตลอดไปในการดำเนินชีวิตในฝ่ายวิญญาณในการรับใช้พระองค์ พระธรรมไบเบิลแห่งการหนุนใจสั้นวันนี้ เรื่องพระพร5ประการของผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่25ข้อที่12ถึงข้อที่14ได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดเล่าที่เป็นคนยำเกรงพระเจ้าพระองค์จะทรงสั่งสอนผู้นั้นในทางที่เขาควรเลือกได้เขาเองจะอาศัยอยู่ในความเจริญรุ่งเรืองและลูกหลานของเขาจะได้แผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์มิตรภาพของพระเจ้ามีอยู่แก่คนที่ยำเกรงพระองค์และพระองค์ทรงแจ้งพระสัญญาของพระองค์แก่เขาเหล่านั้น พระพร5ประการของผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า 1. พระเจ้าทรงสั่งสอนผู้นั้นในทางที่เขาควรเลือกได้เขาก็สามารถเลือกทางของเขาได้พระเจ้าไม่บังคับในบางสิ่ง 2. เขาเองจะอาศัยอยู่ในความเจริญรุ่งเรืองในพระพรของพระเจ้า 3. ลูกหลานของเขาได้รับพระพรจากพระองค์ 4. เขาได้เป็นมิตรและเป็นเพื่อนกับพระเจ้า 5. ได้รับพระสัญญาของพระเจ้า หากพี่น้องท่านใดอยากจะติดตามข่าวสารในช่องนี้ขอให้ท่านกดคำว่าติดตาม และกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆลงจาก YouTube และกดคำว่าแชร์เพื่อแบ่งปันคลิปนี้ให้แก่พี่น้องและเพื่อนๆของท่าน และกดที่รูปภาพหัวใจสีแดง ต่อจากนั้นให้ท่านกดคำว่า Playlist ด้านบน เพื่อจะฟังดูและใช้งานคลิปต่างๆ ในการนมัสการในการอธิษฐานกับพระเจ้าทุกวันในช่องนี้ Anyone who would like to follow the news in this channel, please press the word, press subscribe, press the bell, press the share, and press profile picture, and press playlist for listen, watch, use various tips to worship, pray with God every day. God love you and God bless you. Good luck.